สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราเดินทางมาที่สระบุรีนะครับผมมากางเต็นท์นะครับ ก็เรามากางเต็นท์กันที่ไหนกันครับ
P and N Valley Camping ค่ะ
ครับผมก็จริงๆร้านนี้เนี่ยมีคนเขามาแล้วก็รีวิวกันเยอะแล้วนะครับ แต่ว่าอ่าเราเพิ่งมากันครั้งแรกนะ ก็เห็นรีวิวดีเราก็เลยต้องตามมาดูกันนะครับผมว่าเป็นไงบ้าง ที่สำคัญก็คืออ่าตอนนี้เรามากันในหน้าฝนนะครับ ก็ร้านนี้จะเป็นร้านที่มีจุดที่เป็นหินเกล็ดเนี่ยค่อนข้างเยอะ แล้วก็หน้าฝนกลางลานหินเกล็ดจะได้ไม่เลอะเทอะนะครับ ก็มาที่นี่ดูว่าจะเป็นยังไงกันนะครับ โอเคครับผม ตอนนี้เราก็อยู่ระหว่างทางนะ ขับมาเรื่อยๆใกล้ถึงอ่าลานกางเต็นท์แล้วนะครับ ทางต้องบอกว่าเป็นทางดีนะครับผมลาดยางยาวๆเลย มีหลุมมีบ่อบ้างนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าถือว่าเป็นทางค่อนข้างโอเคเลยครับ ถ้าเกิดเราทักเข้ามาหาเขาก่อนเนี่ยที่ พี เอ็น เอ็น เนี่ยเขาจะส่งพวกรายละเอียดการเดินทางมาให้ด้วยว่าอ่ามาทางไหนเข้าทางไหนแล้วก็ผ่านจุดไหนบ้างอะไรเงี้ยรวมถึงเขาจะส่งพวกรายละเอียดพวกร้านค้า แล้วก็อ่าจุดที่เราสามารถแวะซื้อของได้อะไรเงี้ยครับผมซึ่งผมก็แวะซื้อของแล้วเรียบร้อยที่โลตัสตรงวงเวียนนะครับอ่าต้องบอกก่อนว่าทางลานเนี่ยเขาไม่มีร้านค้าภายในลานนะ แต่ว่าในลานเนี่ยจะมีอุปกรณ์ให้เช่า จริงๆเขามีเต็นท์ให้เช่าด้วย มีเก้าอี้นะครับผมแล้วก็พวกอุปกรณ์ประกอบอาหารเนี่ยพวกอ่าเตาแก๊สเตาถ่านเขามีให้เช่าทั้งหมดนะครับ แนะนำว่าให้เข้าไปที่เพจ P N N Valley Camp นะครับ ก็จะเขาจะส่งรายละเอียดมาว่ายังไงยังไงยังไงบ้าง เข้ามาก็ติดต่อเข้าไปในเพจก่อนนะ เขาไม่รับ walk in นะผมต้องจองมาเท่านั้นนะครับ โอเคครับผมเราก็กำลังไปร้านที่เราจองไว้นะลาน สิบหกทับหนึ่ง นะครับผม นี่ลาน สิบหกทับหนึ่ง นะครับผม สิบหกทับหนึ่ง สิบหกทับสอง สิบหกทับสาม นะครับ อยู่ติดกันเลยตรงนี้นะครับ มากางเต็นท์กันก่อนดีกว่า ตอนนี้ฝนยังไม่ตกนะ รีบกางให้เสร็จก่อน เดี๋ยวฝนตกแล้วจะจะยุ่งนะครับ ก่อนจะเอาเต็นท์ลงเอาของกินลงก่อนนะ ของกินเยอะมากตอนนี้ โอเค อ่ะ ตอนนี้เรากางเต็นท์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่เป็นไงที่นอนเป็นไงบ้างครับ
สวยงามมาก
ไหน present หน่อยสิ อ่ะ เข้าไปดูเลยวืบ
อันนี้จะเป็นเรือน
<laughs> เป็นอะไรนะ เป็นเรือนหอ เรือนหอใช่ไหม
เป็นเรือนหอ
อืม เบดเวย์เราไม่ใช้แล้วนะ เพราะรู้สึกว่ายากเหลือเกิน ก็เลยใช้อย่างนี้เอานอนสบายดีครับผม แข็งๆหน่อย นอนไม่ปวดหลังนะครับผม แล้วก็ทีนี้เลย เต็นท์โมบิการ์เด้นนะครับผม ไม่ใหญ่มาก แต่ว่าไซส์กำลังดี นอนสบาย แต่ที่เก็บของไม่เยอะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาเก็บกันข้างนอกนะครับ หา tarp ใหญ่ๆหน่อยข้างนอก นี่ครับผม tarp แล้วก็มาหน้าฝนนะ tarp ใหญ่ไว้ก่อน แปดเหลี่ยมห้าเมตรเลย พยากรณ์บอกว่าจะมาตอนตีหนึ่งนะ ก็หวังว่าจะมาเบาๆ อยู่หน้าเต็นท์เป็นอย่างนี้ โซน สิบหกทับหนึ่งนะครับผม มันจะได้วิวนี้เลยนะ ถ้าเกิดว่ามาเป็นกลุ่มนะ ก็อาจจะจอง สิบหกทับหนึ่ง ทับสอง ทับสาม ได้ ก็มาอยู่เต็นท์ติดๆกันตรงนี้ก็ได้ความเป็นส่วนตัวดีนะครับผม ก็จะอยู่ติดกับตรงนู้น ลาน วี ไอ พี นะ แต่ว่ารอบนี้เราไม่เอาลาน วี ไอ พี เพราะว่า อ่า มันเป็นลานหญ้าแล้วก็ไม่มีต้นไม้นะครับ ก็กลางวันก็จะร้อนกลางคืนก็จะเฉอะแฉะหน่อย เพราะว่าฝนน่าตกแน่นอนนะ คืนนี้เรามีอะไรกิน นอกจากป๊อปคอร์น
นี่
นี่ป๊อปคอร์นทำเองนะครับผมเอามาด้วย
ป๊อปคอร์น clean มาก
ป๊อปคอร์น clean มาก มีแค่ข้าวโพดอย่างเดียว
ใช่
อืม นะครับ แล้วก็ตอนนี้เรามีเพื่อนมาด้วยนะ แต่ว่าที่นี่เนี่ยเขามีเต็นท์ให้เช่านะครับ อันนี้วิดีโอวิดีโอตัว เอ็กซ์ แอล นะครับ ก็คือสามารถมาติดต่อเช่าได้นะครับผม tarp ก็มีให้นะ ก็ติดต่อเช่าได้เหมือนกัน จะมีรายละเอียดอยู่ในเพจนะผมลองทักเข้าไปถามกันดูได้เลยนะครับ ตอนเย็นกินอะไรเนี่ย
มีชาบูครับ
โอเค ตอนเย็นมีชาบูนะครับ
ชาบูหมูกระทะด้วย
ก็เดี๋ยว ชาบูหมูกระทะด้วย นี่ ก็เดี๋ยวเราไปเตรียมกับข้าวแล้วก็พักผ่อนก่อนดีกว่านะครับ ตอนนี้เพิ่งกางเต็นท์เสร็จเหนื่อยนิดนึงตอนนี้โดรนติดอยู่ต้นไม้
I think I can นะ
ตรงนู้นติดอยู่ต้นไม้ เห็นแล้วแต่ยังไปไม่ถึง
อีกนิดเดียวโดนแล้ว โดนแล้ว กำลังจะลง หล่นแล้ว สันมูลนับ
โอ้
<laughs>
ซันมูนเอา you do again ซันมูน you do again เออเอาได้โดนแล้วบัดนี้เอา
สอยโดรนเอามาเป็นที่เรียบร้อยนะ ก็ยังเป็นชิ้นเดียวอยู่นะ <laughs> ยังไม่แตกเป็นหลายๆชิ้น เมื่อกี้ลองเทสแล้วผมเปลี่ยนแบตเตอรี่แล้วก็บินขึ้นได้เรียบร้อยนะครับผมก็ยังโชคดีที่ไม่เป็นไรนะ วืบ อือหือ นี่มันเด็กร้านหมูกระทะเก่า โอ้โหนี่ครับก็มีหมูกระทะนะครับผมเพิ่งตั้งเตานะไฟร้อนแล้วแล้วก็มีสเต็กเนื้อนะครับ นี่แล้วก็อีกอันหนึ่งอยู่ในนี้เพราะว่าชิ้นหนาก็เลยต้องปิดฝาไว้หน่อย ตอนนี้เป็นไงบ้างครับที่รัก
วันนี้หมูกระทะสวยมาก
นี่หมูกระทะจัดสวยมากนะผม นี่เราไม่ได้มากันแค่สองคนนะครับเรามีเพื่อนมาด้วยนะครับ อันนู้น
ซันมูนบ๊ายบายหน่อย
นู้นซันมูนนะครับผมซันมูนมาจากเกาหลีนะมาแคมปิ้งกับเราด้วยนะ บ๊ายบายหน่อย แล้วก็ตรงด้านหลังครับแอบแอบด้านหลัง เอนะครับผมฝาแฝดน้องโอนะครับ เดี๋ยวดูดิไปยืนอยู่หลังต้นไม้ เหมือนจะบังมิด <laughs> บังมิดไหม <laughs> โอเคครับเรามากินกันดีกว่า ตอนนี้เราก็กลางคืนเรียบร้อยนะ ข้างนอกก็มืดตื้อๆนะครับไม่มีอะไรทางร้านเนี่ยไฟตอนกลางคืนจริงๆเขาจะไม่ค่อยมีให้นะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดเราขอเขาเนี่ยเราก็สามารถขอเขาได้นะก็คือเขาจะให้คนงานเนี่ยมาปักเป็นจุดๆให้ก็คืออย่างนี้ครับก็คือบางทีคนมากางเต็นท์อ่ะคนที่เป็นเต็นท์สีครีมหรือเต็นท์ขาวๆเนี่ยเขาจะไม่ชอบให้ลานสว่างมากเพราะว่า เวลาที่ลานมันสว่างเนี่ยไฟมันจะเข้ามาในเต็นท์แล้วจะทำให้นอนไม่หลับ ทีนี้ก็คืออาจจะมีลูกค้าหลายคนเนี่ยไปบอกร้านเขาเขาก็เลยถอดไฟออก ทีนี้ก็คือพอเพื่อนที่มาด้วยกันเนี่ยที่เขามาเช่าเต็นท์อ่ะก็คือมันมืดไปหน่อยสำหรับเขา ก็เลยบอกเขาไปเขาก็ให้เจ้าที่นะมาปักไฟให้ตรงทางเดินเนี่ยไฟตรงนั้นนะครับเขาเพิ่งมาปักให้ตรงทางเดินนะแล้วก็เอาไฟเนี้ยมาแขวนให้ก็คือถือว่าบริการใช้ได้เลยครับถือว่าบริการดีมาก ถือว่าโอเคเลยห้องน้ำเมื่อกี้ผมก็ไปดูมาแล้วก็ห้องน้ำก็สะอาดมากอ่าผมชอบนะผมชอบตรงที่ลานเนี้ยเขาแบ่งเป็นโซนดีนะครับหนึ่งโซนเนี่ยมันก็จะกางได้แค่ไม่กี่เต็นท์นะแล้วเขาก็เขาก็จะกระจายกันไปตามโซนต่างๆทำให้เวลามากางเนี่ยมันจะรู้สึกว่าเป็นส่วนตัวไม่ไม่แออัดมากนะครับผม นี่เสบียงเพียบเลยเนี่ยเสบียง ก็เราเตรียมของมาเยอะนะเพราะว่าในลานต้องบอกก่อนว่าในลานเนี่ยไม่มีร้านค้าไม่มีร้านข้าวต้องสั่งจากข้างนอกเท่านั้นแล้วก็ประตูลานนะประตูที่ลานเนี่ยเขาจะปิดตอนทุ่มหนึ่งหรือว่าวันไหนที่คนเยอะๆเขาจะปิดสองทุ่มนะครับแต่ว่าจะมีคนเฝ้าตลอดนะไม่ต้องห่วงก็เดี๋ยวไปเข้านอนกันนะ อรุณสวัสดิ์ครับ เมื่อคืนฝนไม่ตกเลยนะครับ ก็คือตอนแรกพยากรณ์อากาศบอกว่าตีสามมาแน่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าไม่ตกเลยครับเมื่อคืนทั้งคืน ฝนมันเลื่อนออกไปเรื่อยๆ ตอนนี้ก็ยังไม่ตกนะครับ โอเค แล้วก็ที่ต้องระวังที่นี่อีกหนึ่งอย่างนะ จะมีมีหมาแมวนะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครวางของวางกับข้าวไว้ข้างนอกเนี่ย หรือว่าวางขยะไว้ไม่ดีเนี่ย มันจะมามาคุ้ยมาแย่งของเราไปได้นะครับ ก็ไม่มีอะไรครับนอนสบายที่นี่ก็โอเค ตื่นมาก็วิวสวยๆแบบนี้ นี่ วิวอย่างนี้เลย นี่นะครับ ทิ้งไส้กรอกไว้แล้วลืมดู <laughs> ไส้กรอกระเบิดหมดเลย เป็นไส้กรอกอะไรดีอะ
เหมือนหมูเลยอ่ะอืม
เออ ไส้กรอกระเบิดหมดแล้ว กาแฟไม่ได้ชงเองนะ เราเอากาแฟบอสนะครับ มาใส่ยาหวานนะครับ อ่า ก็ได้อย่างนี้นี่ครับ ลานสิบหกทับหนึ่งนะครับ แดดร่มทั้งวันนะ พระอาทิตย์ตกทางนู้น ขึ้นทางนี้ แม้ต้นไม้บังหมดเลย ดีมาก สาวที่ไหนแต่งตัวสวยจัง ไหนหันหน้ามาชิ อือหือ ปิ้ง โอเคครับ เดี๋ยวเราออกไปถ่ายรูปเล่นกันก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยว อ่า เข้ามาใหม่ตอนเย็นนะครับผม ก็ไม่มีอะไรวันนี้ ชิวๆ นี่ เปลี่ยนอีกหนึ่งชุดนะครับ อันนี้ชุดอะไรเนี่ย
ชุดถ่ายกับแคมปิ้ง
ชุดถ่ายกับแคมปิ้งนะครับผม สีชมพูครีมนะครับผม เราก็เคลียร์หน้าเต็นท์เราเรียบร้อยแล้วนะครับ นู่น ของไปอยู่นู่น อะไรไม่เข้าพวกไปอยู่นู่น นี่ สวยงามโอเคครับผม เดี๋ยวเรามารีวิวลานกันนะครับ จริงๆผมจะขอรีวิวแค่โซนที่ผมกางแล้วกัน ก็คือโซน สิบหก นะครับผม ทีนี้อันนี้ก่อน อ่า ทางนั้นนะผมก็คือทางที่เราขับเข้ามานะ ถ้าเกิดเราขับเข้ามาจากหน้าลานนะผม เราก็เลี้ยวซ้ายนะครับผม แล้วก็ตรงไปเรื่อยนะ ก็จะผ่านลานต่างๆ ลานต่างๆทั้งหมดเนี่ยจะอยู่ฝั่งซ้ายมือผมหมดเลยนะผม ถ้าเกิดว่าเข้ามาเนี่ยจะอยู่ฝั่งขวามือของ อ่า คนขับรถนะครับผม ส่วนที่จอดรถได้ก็คือฝั่งขวาผม ฝั่งขวาที่ติดกับต้นสนตรงเนี้ยก็คือจุดที่จอดรถได้นะผม เขา เขาจะให้จอดแค่ฝั่งเดียวนะครับ ถ้าเกิดเราขับตรงไปเนี่ย ตรงนี้คือเป็นลานโซนที่เปิดใหม่นะครับผม ด้านขวาตรงนู้นนะครับ ก็จะเป็นลาน ลานมะฮอกกานีนะครับผม ซึ่งอันนั้นก็สวยเหมือนกัน เป็นลานหินเกล็ดยาวๆทั้งลานเลย แล้วก็ต้นมะฮอกกานีเนี่ยก็คือจะเรียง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  จะได้ อ่า feel อีกแบบหนึ่งนะครับผม แต่ว่าเรากางอยู่ตรงนี้ นี่ อ่ะเรามาดู โซนสิบหกกันนะครับ นี่จุดที่เรากางเนี่ยก็คือเป็นสิบหกทับหนึ่งนะก็จะมีสิบหกทับ ทับหนึ่งทับสองทับสามไปตรงนู้นนะครับผมเรียงกันแค่สามจุดนะครับผมใครมาสามเต็นท์เนี่ยก็คือเหมาโซนได้เลยนะครับก็จะไม่มีใครมายุ่งกับเราเนาะอันนั้นคือจุดกางเต็นท์ผมนะครับตรงนั้น อ่าพอเดินย้อนมาทางนี้ นี่ก็คือห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำแล้วก็จะมีจุดล้างจานด้วยจุดล้างจานเนี่ยเขามีให้หลายจุดนะครับ อ่าจุดล้างจานนะผมเป็นซิงค์ถาวรแบบนี้นะครับ แล้วก็มีที่ทิ้งขยะนะครับผมอยู่ใกล้ๆเลย อ่าจุดล้างจานก็ น้ำไหลแรงตลอด นะครับ นี่เป็นซิงค์ถาวรแบบนี้กว้างๆนะวางจงวางจานอะไรสะดวกนะครับ นี่ก็เป็นจุดนั่งพักนะผมแล้วก็เป็นจุดกระจายสัญญาณ Wi-Fi ด้วยซึ่ง Wi-Fi ที่เนี่ยต้องบอกว่า แรงนะครับจริงๆ Wi-Fi เนี่ยมัน อ่าไกลไปถึงจุดที่ผมกางเต็นท์เลยก็คือสามารถเล่น Wi-Fi ได้อ่ะมาดูห้องน้ำกันบ้าง ห้องน้ำนะผม นี่เป็นอย่างนี้สวยสวยเลย เข้ามานะผมมีรองเท้านะให้เปลี่ยนนะ อ่าก็ถ้าเกิดเราเปลี่ยนรองเท้ากัน พื้นในห้องน้ำก็จะสะอาดตลอดเวลา มาด้านซ้ายก่อนนะครับผม ก็จะเป็นโถฉี่นะครับผมโถปัสสาวะของผู้ชายนะครับ นี่มีสี่โถนะครับแล้วเราก็เดินเข้ามา ดูในห้องน้ำ อ่าตัวนี้ก็จะมีอ่างล้างหน้าถาวรเหมือนกันนะผมเป็นอย่างนี้อ่างปูนนะครับอ่างปูนก็โอเคครับ น้ำแรงใช้ได้นะครับผมนี่มีทั้งหมดสี่อ่างกระจกบานใหญ่ๆอย่างนี้เลย อ่าเข้ามานะผมในห้องอาบน้ำบ้าง มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับผม สองห้องหนึ่ง แล้วก็สองนะผมเป็นเครื่องเครื่องทำน้ำอุ่นทั้งสองห้องนะครับผมแล้วก็ห้อง สุขานะผม อ่าแบบนี้ สองห้องนะครับผม ก็คือสองห้องติดกันเลยหนึ่งสองเหมือนกันนะครับอ่าอีกอย่างหนึ่งที่อยากอยากอยากจะบอกก็คือเขาจะมีนี่ให้ด้วยเห็นไหมมีที่วางสบู่นะครับผมวางเครื่องใช้ที่แขวนเสื้อผ้าแบบห้อยนะครับแล้วก็อันนี้ด้วยแบบเกี่ยว เข้ามากี่ทีก็สะอาดตลอดนะครับมีแม่บ้านคอยดูแลนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่ผมลืมบอกนะผมว่าที่นี่มีรถเข็นอ่าให้ยืมใช้ด้วยนะผมก็คือแต่ละจุดเนี่ยก็จะมีรถเข็นวางไว้อย่างนี้นะผมก็คือสามารถเอามาใช้ได้เลยนะครับ อันนี้ครับผมเป็นจุดต่อพ่วงไฟของลานนะ อันนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าดีมากๆก็คืออย่างเงี้ยผมก็คือเป็นเนี่ยมีสวิตช์คัทเอาท์นะครับผมแล้วก็เสียบได้สองช่องนะแล้วเขาจะบากด้านล่างไว้ให้นะครับตอนฝนตกก็ไม่ต้องกลัวนะก็คือปิดไปเลย สายห้อยด้านล่างไม่โดนน้ำแน่นอนนะผมมีทุกล็อกนะก็คือไม่ได้มีทุกโซนคือมีทุกล็อกเลยจริงสมมุติว่า โซนสิบหกเนี่ย มีทับหนึ่งสองสามใช่ไหมจุดพ่วงไฟเนี่ยก็จะมี จุดที่หนึ่งจุดที่สองจุดที่สามคือแยกกันเลยหนึ่งเต็นท์ก็คือหนึ่งจุดต่อพ่วงนะผม อืม ที่รักครับ
ค่ะ
วันนี้มีอะไรกินครับ
ชาบู
ชาบูครับ แล้วนี่อะไรเนี่ย
ไข่ต้ม
ไข่ต้มต้มตั้งแต่เมื่อเช้านะผม ก็เดี๋ยวกินไข่ต้มกับชาบูด้วยนะครับ นี่หมูเพียบเลย อ่า นี่กินชาบูครับผม วิวอย่างนี้ นี่ชิลมาก ฝนก็ตกไปที่เรียบร้อยนะผมหลังจากไม่ตกทั้งวันนะ ก็คือจริงๆพยากรณ์อะบอกว่าวันนี้ตกเยอะมาก แต่ว่าไม่ตกนะ แต่ว่าตอนนี้ก็ตกเรียบร้อยนะครับ ฝนตกปุ๊บก็อากาศก็เย็นเลยทันทีนะครับ หวังว่าจะตกแค่สักพักนะ อืม เป็นไงครับบรรยากาศดีไหมครับ
ดีมาก
บรรยากาศดีมากครับ ฝนตก แต่ตกเยอะๆก็ไม่ไหวนะ ถ้าเกิดตกมาแบบว่า ฝนตกเบาๆได้ แต่ถ้าเกิดมีลมมาด้วยเนี่ยอันตรายนะครับผมก็ นี้ก็ชิวๆครับผมกินข้าวกันต่อ ตอนนี้ก็ทานข้าวเสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ฟ้ามืด แล้วเรียบร้อยนะครับ ก็ฝนเมื่อกี้ตกไปแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วก็หยุดตกไปแล้ว ตกไปประมาณสิบห้านาทีนะครับผม เพื่อเช็คระบบเนาะ เช็คระบบว่ากันน้ำอยู่ไหมนะครับ อ๋อ ที่นี่กางเต็นท์นะครับ คนละสามร้อยบาทต่อหัวนะครับผม แล้วก็ถ้าเกิดเป็นโซน วี ไอ พี เนี่ยจะเป็นสี่ร้อยบาทต่อหัวนะครับ เต็นท์ให้เช่าหกร้อยห้าสิบบาทนะครับ ไม่รวมกับค่าหัวนะ ก็คือจ่ายค่าหัวแล้วก็มีเต็นท์เช่าอีกหกร้อยห้าสิบบาท แยกกันนะครับผม เดี๋ยวคืนนี้ก็พักผ่อนนะครับผม แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าก็ดู ถ้าเกิดมีหมอกก็บินโดรน แล้วก็ทานข้าวเช้าแล้วก็กลับกันแล้วครับผม อายุนชวัตครับ
อรุณสวัสดิ์ค่ะ
แล้วกลับกรุงเทพแล้วนะครับวันนี้
ครับผม
ครับผมเมื่อกี้ไปเข้าห้องน้ำมาเป็นไงบ้าง
กิ้งกือเต็ม
<laughs> ที่นี่กิ้งกือเยอะหน่อยนะครับผมเข้าหน้าฝนแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาต้มกาแฟนะครับ แล้วก็ กินไข่ต้มกันนะครับผมวันนี้ต้มไว้หมดแล้วนะครับ แค่ปอกกินเฉยๆก็วันนี้ก็น่าจะเท่านี้ อืม โอเคครับผมก็เดี๋ยวยังไงผมขอปิดคลิปเลยแล้วกันครับผมเพราะตอนนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วเดี๋ยวทานข้าวเช้าแล้วก็เก็บของกลับกรุงเทพกันนะครับผมก็สรุปที่นี่ก็คือดีนะครับผมก็คือชอบมากๆอ่าน้องโอชอบมากเพราะว่า ฝนตกมาไม่เปียกเลยนะเป็นหินเกล็ดแล้วก็วิวเนี่ยก็คือ วิวคือดีมากๆนะครับวิวสวยเลยนะครับผมแล้วก็แปลกมากที่นี่เวลาอ่าที่อื่นอ่ะในสระบุรีฝนตกหนักตกแรงทุกที่เลยแต่ว่าที่เนี่ยฝนตกแบบนิดเดียวที่เรามาอยู่เนาะอืมเหมือนเหมือนมันเป็น อ่าหุบเขาแล้วมันเหมือนเมฆฝนมันพัดออกพัดออกพัดออกอ่ะมันตกแค่แวบเดียวเบาๆนะครับก็โอเควันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วผมก็เดี๋ยว อ่ากลับกรุงเทพกันแล้วครับผมสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย อืม ต้องหอมแก้มทุกคลิปใช่ไหม อืม